ซูเปอร์แมนของเรา เจอกับรถไฟจะเป็นยังไงครับ ไปบู๊เลย ลุย อะคือโอ้โห โอ้ รถไฟถึงก็ตกรางฮะว้า สวัสดีครับ อยู่กับ PojzPlaza ในเกม GTAV นะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน offline mode เหมือนเดิมนะครับ มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเป็นซูเปอร์แมนกันนะครับซูเปอร์แมนนี่แปลเป็นภาษาไทยนี่แปลว่าอะไรดีฮะ โคตรคน สุดยอดคน <laughs> อภินิหารพลังเหนือมนุษย์ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ มาซูเปอร์แมนนี่ก่อนอื่นนี่มันต้องแปลงร่างก่อนครับ ทีนี้มันจะแปลงร่างกลางถนนไม่ได้ไง มันต้องหาตู้โทรศัพท์ เอานี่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  ใครเคยดูหนังจะรู้นะฮะ เวลาแปลงร่างทีนี้ต้องวิ่งหาตู้ <laughs> มา เดี๋ยวแอบแอบคนก่อน มันเข้าไปไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเราแปลงกันหน้าตู้นะมะ นี่ <laughs> มา ซูเปอร์แมนมาแวว ว้า สุดยอดเลยครับ แม่ถอดมาจากในหนังเป๊ะๆเลย เดี๋ยวนะ เจเขา เจเขายืนคุยโทรศัพท์อะไรเนี่ยฮะน่ะ โอ้โหหนวกหูมากเลยเจ๊ แม่ <laughs> เอ้า เจ๊เป็นลมหรือเป็นอะไรฮะ เหมือนจะวูบๆนะ <laughs> โดนซูเปอร์แมนสะกดจิตหรือเปล่า จริงๆเมื่อกี้ผมจะยกเจนะทำไมมันยกไม่ขึ้นก็ไม่รู้นะ พลังไม่มา อ่ะ โอเค มาดูกันซิมาอย่างรอบนี้ โอ้โห <laughs> เต็มๆฮะ แบบนี้พลังมาแล้วแน่นอนนะ ไหนเจเมื่อกี้อยู่ไหน เดี๋ยวไปจัดการเจก่อน เจหายไปแล้วไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวเอาป้าคนนี้ไปแทนนะฮะ อันนี้ก็คือพลังเขาจะแบบคล้ายๆเดอะฮักนะฮะ เจอใครหมั่นไส้นี่ก็แบบ <laughs> พาพาไปด้วยได้นะ จิกหัว จิกหัวเสร็จเครื่องใส่ นี่ <laughs> อ๋อ เป็นไง นี่นี่ นี่ อันนี้แค่วิ่งชนนะฮะ ดูซะก่อน รถนี่กระเด็นเลย <laughs> มาดูกันเรามีท่าอะไรให้เล่นบ้าง นี่ เป็นไง อื้อหือ โอ้ยต่อย ทำลายรถกลางสี่แยก ขับรถไม่เคารพกฎจราจร นี่แน่ โอ้โห รู้สึกว่าท่าแอคชั่นเขา มันจะโหดกว่าสคริปต์ของไอรอนแมนอีกนะครับ อันนี้ mod ที่เห็นอยู่วันนี้มันเป็นสคริปต์ที่เรียกได้เรียกได้ว่าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ คือเขาดีไซน์มาเพื่อมาเพื่อซูเปอร์แมนโดยเฉพาะเลยอ่ะ มันจะมีท่าเหาะเหินเดินอากาศแล้วก็พลังต่างๆนะฮะ มา อันนี้ อันนี้ท่าต่อยนะฮะ มา มาดูท่าอื่นมั่ง อันนี้รู้สึกจะเป็นท่าแบบ สายลมสายลมนี่สายลมพัดเป่าลม แม่พลังซูเปอร์แมนนี่มันเยอะจริงนะฮะเป่าทีนี่ เป่าทีรถกระเด็นอ่ะนี่ดับเพลิงเหรอดับเพลิงเหรอดับเพลิงเจอลม <laughs> เจอลมปากซูเปอร์แมนหน่อย <laughs> ถึงก็ปลิวไปนู่นนะแม่ สุดยอดมากท่านี้ นี่ <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยนะซูเปอร์แมนนี่มันบินได้หรือเปล่าขอบอกว่าบินได้ครับ และบินได้แบบว่าไวด้วยเดี๋ยวเราไปชายหาดกันดู วู้ฮู้นี่เป็นไง อันนี้คือบินแบบธรรมดานะครับแล้วก็มันมีบินแบบความเร็วแบบ supersonic นี่เป็นไง อย่างเร็วฮะอ๋อ อู้เบรกเบรกเบรก <laughs> เวลาเราบินเลียดพื้นนี่สังเกตสังเกตที่พื้นฮะ พื้นพังนะครับแม่พลังนี่เยอะจริง อ่า สุดยอดอันนี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟเดี๋ยวมาดูท่าอื่นกัน อันนี้รู้สึกจะเป็นท่าแช่แข็งครับเดี๋ยวเราหาเหยื่อก่อนนี่ <laughs> เจเขาเจเขาแบบสูบบุหรี่อีกแล้วผมนี่ไม่ชอบเลยฮะเดี๋ยวเราจะแช่แข็งเจเขา <laughs> อุ้ยเป็นผงอ่ะอ้าวอ้าวยังไงนาย อะไรนายต่อยเราทำไม อ้าวต่อยผมทำไมครับผมอุตส่าห์ทำลายคนสูบบุหรี่นะฮะ นี่ <laughs> เป็นไงเจอท่าลมปากหอมสดชื่น <laughs> ถึงกับแข็งกันเลยทีเดียว มาดูดูเจ๊คนนี้ เจ๊เจ๊ไปไหนครับ ผมแช่แข็งให้ฮะอากาศร้อนๆแบบนี้ <laughs> เย็นจนกลายเป็นน้ำแข็ง นี่ <laughs> อุ้ยเป็นฝูง จับแช่ให้หมดฮะ นี่แน่ อุ้ย ซูเปอร์แมนเกรียน <laughs> สุดยอดมาดูท่าต่อไป อันนี้รู้สึกจะเป็นท่าไอ้นี่ละยิงยิงเลเซอร์ครับยิงเลเซอร์จากลูกตา นี่เป็นไง อุ้ยเกรียมเลย นะครับเมื่อกี้ทำความเย็นอันนี้ทำความร้อนไปไหนฮะ <laughs> นี่อันนี้มันเป็นแสงแบบว่าแบบเส้นเล็กนะครับเดี๋ยวลองดูเส้นใหญ่อีกท่าหนึ่ง Heat Vision Blast อืมอย่างกับไซคอปโอ้โหสุดยอด <laughs> มาเผาทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ อ้าวไปไหนไปไหนครับขอยืมจักรยานหน่อยเจ๊ ขอยืมจักรยานหน่อยครับลงไป <laughs> ถ้าขี่จักรยานอยู่มันจะมันจะพ่นพ่นแสงได้ไหมยังไม่ได้ลองเหมือนกัน อ๋อพ่นไม่ได้ครับ แหมพ่นไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนะแล้วแฮนด์อยู่ตรงนี้แล้วไปปั่นอะไรตรงนั้นนี่ <laughs> แฮนด์มีไม่จับนะฮะไปจับอะไรตรงข้างใต้แฮนด์ดูมัน มาดูท่าต่อไปกันครับ นี่อันนี้เป็นท่าต่อยพื้นนะครับ ท่านี้ต้องแนะนำว่าต้องวิ่งไปกลางผู้คน เอาแบบคนเยอะๆหน่อย นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เยอะๆนี่หูยตายหมู่ ตายหมู่แม่สุดยอด <laughs> พลังแบบว่าอืมอยู่ไกลก็ต่อยได้นะฮะ สุดยอดเลย นี่ความเร็วแบบ supersonic แม่เร็วแบบว่า เครื่องบินยังอายฮะบินแบบนี้นี่ supersonic จัดไป จัดไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วจน lag ฮะ มันไม่ได้บินได้ระดับเดียวนะฮะคือแบบจะเอาเร็วกว่านี้ก็ได้เนี่ยกดเบิ้ลอีกทีอืม โอ้โหบินทีข้าม map เลยฮะ แม่จะเร็วไปไหนเอ้ยเอ้ยตก map ตก map เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้สึกจะเร็วเกิน เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างนะครับนี่แป๊บเดียวขึ้นมาบน map แล้วเดี๋ยวผมจะลองบินกลับไปข้างล่างอีกทีนะ เดี๋ยวมาดูกันมันเร็วขนาดไหน ไปครับมุ่งหน้าไป supersonic วู้ฮู้ อู้ดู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 เร็วมากอ่ะอุ้ยนี่ อืม เบรกครับเบรก แบบ แป๊บเดียวถึงสนามบินล่างแล้วอ่ะโอ้โหโคตรปี๊ด อืม แม่สุดยอดสุดยอดเขาเหลียงซาน เดี๋ยวไปดูเครื่องบินกันหน่อยฮะวันนี้มีเครื่องบินมาไหมนู่นไง เจอเครื่องบินแล้วตามไปตามไป นอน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 ตามไม่ทันเร่งความเร็วไปครับ เบรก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  ขโมยเครื่องบินได้ไหมเดี๋ยว ลองดูก่อนนะ เออลงจอดลงจอด อุ้ยไม่ได้ ยิงทิ้งเลยไม่ได้เหรอ <laughs> เครื่องบินร่วง โอ้โห แม่โหดมากครับ แช่แข็งแช่แข็งอย่าเพิ่งร่วงอย่าเพิ่งร่วงแช่แข็งก่อน ปกติซูเปอร์แมนนี่มันต้องมันต้องช่วยเครื่องบินตกนะฮะแต่ไอ้นี่มาทำลาย <laughs> โอ้โห เออ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ อ่าในสุด โอ้ในสุดก็มาถึงฮะ มาเป็นไงพอเป็นซูเปอร์แมนนี่เราขึ้นมาบินข้างบนได้ด้วย ลงไปยืนได้ไหม ลงไปยืนไม่ได้ครับ ทำลายทิ้งซะเลยเน่เป็นไง <laughs> ยู เอฟ โอ เหรอ เจอกันหน่อยฮะโอ้โหสุดยอด แต่ <laughs> ไม่พังฮะ รู้สึกว่าจะเป็นอมตะฮะ เดี๋ยวลองท่าอื่นดูก่อน แช่แข็งซะเลย แช่แข็งก็ไม่พังฮะ ไม่ใช่ท่าแข็งแช่แข็งสิ เมื่อกี้เป็นท่าลม อันนี้เป่าลม แล้วก็อันนี้แช่แข็งครับ นี่ ไม่พังฮะ พังไหม <laughs> โอ้โห ไม่สะเทือนฮะ ไม่สะเทือนเหรอ เอาไปอีก รู้สึกจะไม่กระดิกเลยครับแม่ อ่อยไปอีกที โอ้โห ยอมเลย เผา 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 เผาก็ไม่สะดุ้งครับ แม่มันถึกดีจริงๆ อื้อหือ มาครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบของแรงกันหน่อยดีกว่าครับ ซูเปอร์แมนของเรา เจอกับรถไฟจะเป็นยังไงครับ ไปบู๊เลย ลุย อะคือโอ้โห <laughs> โอ้ รถไฟถึงกระตกรางฮะ ว้า โอ้โห สุดยอด มา <laughs> โอ้โห โหด โหดจัด <laughs> โหดจัดมา หมั่นไส้มานานแล้วครับ อยากหลอยมานานแล้ว ไปไหน ไปไหน อูโบกี้ถึงกับกระเด็นนะ ไม่ <laughs> โอ้ พลังนี่แบบว่าเหลือเฟือจริงสุดยอดเลย แม่ขออีกสักทีได้ไหม กำลังมันเลย นะฮะ หมั่นไส้มานานแล้ว อะคือ <laughs> วันนี้นี่รู้สึกว่ามอดของเรานี่จะพลังเหลือเฟือนะฮะ รู้สึกจะไม่มีใครสู้เขาได้เลย แม่จะไม่มาค่ายทหารก็ไม่ได้นะฮะ เขตวัดพลัง จัดไป ไปดูกันหน่อย มีอะไรให้เราเล่นบ้าง วู้ฮู้ โอ้โห เงียบสงบมาก ทำไมไม่มีใครออกมาต้อนรับเลยวันนี้ เหมือนจะรู้ว่าพี่ซุปจะมา โอ้ยนี่ไง เป็นกองพันเลย แดะ <laughs> แดะ บินชนซะงั้น แดะ <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ไม่สนใจพี่ซุปกันเลยเหรอ ไม่มีใครสนใจเลยเหรอฮะ แม่ เหมือนมันเพิ่งจะเห็นนะฮะ วิ่งมาตั้งนานแล้วเหมือนเพิ่งจะเห็น ยังไง อุ๊ย มันเอาปืนอะไรยิง เอาปืนอะไรยิงฮะ ระเบิดตูมตาม เจอหมัดพลังเปล่าหน่อย ไม่ใช่หมัดพลังเปล่า <laughs> หมัดพลังแรง หมัดเปล่าพลังแรง เฮ้ย มันเล่นปืนโหดจังเนาะ โอ้โห เล่นปืนโหดจัง มา รถถังเหรอ รถถัง รถถังเหรอฮะ นี่นะรถถัง โอ้โห หมัดเดียวพัง <laughs> โอ้โห เฮ้ยมันจะโหดไปไหนต่อยรถถังทีเดียวพัง ไหนลองต่อยไอ้นี่หน่อยไททันไททันไททันมีไหมแถวนี้ ไททันหายนี่ไงไททัน โอเคไททันเราขอลองหน่อย หมัดเดียวพอ โอ้โหไททันยังพัง มา บัสซา โคตรคนจริงๆซูเปอร์แมน มาใครเก่าเข้ามาใครเก่าเข้ามา ใครเก่าเข้ามายังไงเล่า หมัดเดียวก็พอแล้ว ยิงแสงซ้ำไปฮะโอ้โหเผากลางอากาศ ใครใครยิงใครยิง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรู้สึกว่าซูเปอร์แมนก็จะตายเหมือนกันนะฮะเนี่ยเลือดแดงนะตอนนี้ เราต้องระวังตัวนิดนึง รู้สึกว่าทหารมันเล่นปืนแรงครับ เลือดเราลดไวมาก นี่เรา เข้ามาได้ อยู่ไหนอยู่ไหน รถถังมาอีกแล้วอือ ลำแสงนี่ก็แรงใช่ย่อยนะฮะยิงทีเดียวรถถังปลิวโอ้โห <laughs> โหดไปไหน แอบยิงเหรอแอบยิงเหรอ ไม่เข็ดใช่ไหมรถถังไม่เรา โอ้สุดยอดมากครับหมัดเดียวหลับ หมัดเดียวหลับ <laughs> ถึงก็บินถึงก็บิน ยังไง ยังไงไฮท่า มีคนแอบยิงเราอีกแล้วครับ อย่าให้รู้นะใครแอบยิงแน่ เข้ามาเข้ามา มาเยอะๆขอเยอะๆ ขอเยอะๆยิงเลี้ยงตัวครับ พลังเหลือพลังเหลือ เอ้ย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 ใครใคร ใครยิง ยิงทำไม มาสุดยอดครับ อือหือเผาให้หมด เผาให้หมด ลองเปลี่ยนท่าบ้างโอ้โหนี่ลมสลาตัน ไททันเจอลมสลาตันรู้สึกจะไม่เป็นไรฮะมั่นคงมาก <laughs> จุดพลังให้ไททันนี่เดินหน้าไปเดินหน้าไป เออ เข้าอู่เข้าอู่ไททันเข้าอู่ <laughs> โอ้โหลำแสงเล็กยังเผา ยังเผารถถังได้ครับ นี่นะ แต่เผานานนิดนึงไม่บึ้มครับมันเหมือนเอาไว้เจาะ นี่อันนี้บึ้มแน่นอนอันนี้บึ้มแน่นอนมากสุดยอด เอาละฮะก็สนุกสนานกันพอสมควรนะครับสำหรับ mod ซูเปอร์แมนที่เอามาเล่นในวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าตัวนี้ตั้งแต่เล่นมานี่เป็น mod ที่พลังทำลายล้างสูงที่สุดแล้วนะครับมาสุดยอดมากสังเกตได้จากการต่อยรถไฟแล้วก็รถถังนะครับ ทีเดียวนี่รถไฟถึงกับบินออกจากรางนะครับรถถังก็ยิงแสงหรือว่าต่อยก็ได้ทีเดียวก็หลับเหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกสักรอบนะครับว่า mod ตัวนี้มีท่าอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับท่าแรกเลยครับ Heat Vision นะฮะอันนี้ก็คือยิงแสงเลเซอร์แบบเส้นเล็กๆนะฮะ นี่ยิงเส้นเล็กๆเอาไว้แบบเผาวัตถุแบบ สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะฮะรัศมีไม่กว้างมากท่าที่สองก็คือ Heat Vision Blast นะครับยิงแสงเหมือนกันแต่ว่า เส้นใหญ่ครับ รัศมีกว้างขึ้นมาอันนี้เอาไว้ยิงแบบพวกพาหนะเครื่องบินอะไรนี่สบายๆเลยฮะนัดเดียวหลับเลยส่วนท่านี้ก็ Wind Blow ครับเป็นท่าแบบเป่าลมนะฮะเป่าลมกระแทกนู่นนี่นั่นกระเด็นได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็ ท่านี้ครับท่าสุดท้ายก็เป็นท่า พ่นลมเย็นนะครับเจอท่านี้เข้าไปนี่แข็งแล้วก็สลายหายเป็นผงเลยนะครับเอาไว้ใช้กับคนหรือว่าตัวสัตว์ประหลาดโหดๆนี่เอาอยู่แน่นอนนะครับแล้วก็นอกจากนี้มันก็ยังมีท่าบินนะครับ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ท่าบินนี้แบบเราต้องกดถ้าเราจะแบบกระโดดขึ้นบินแล้วกด spacebar ค้าง นี่เป็นไงครับ ถ้าเรากดค้างอีกทีมันก็จะแบบเข้าสู่ความเร็วแบบ supersonic ครับ แม่นอกจากพลังโหดแล้วยังแบบเคลื่อนที่ได้ไวอีกต่างหากสุดยอดเลยครับแล้วก็มีท่านี่ครับ ต่อยพื้นฮะอ่าบินบินอยู่แล้วแบบ สามารถแบบเล็งเล็งเป้าหมายที่พื้นครับเดี๋ยวผมจะลองเล็งเล็งรถ เล็งรถก่อน อ่าคันนี้แล้วกันโดดลงไปต่อยฮะเป็นไง แม่ถ้ายังไม่ตายเราก็ซ้ำได้นะครับต่อยพื้นซ้ำสุดยอด แม่จริงๆแค่ต่อยธรรมดานี่ก็ปิวนะนี่ <laughs> เข้าสู่ dark mode กันหน่อยนี่ dark mode dark mode ยกรถก็ได้นะครับ ยกรถก็แบก สบายสบายเลยแม่เป่าลมเย็น จะโหดไปไหน ยิงแสงยิงแสงหนีเหรอหนีเหรอแม่ <laughs> โหดมากฮะ อันนี้เหมือนเข้าโหมดแบบ hardcore นะ ภาพมันแบบทะมึนทะมึน มืดไปหน่อยนะครับโอเคสุดท้ายนี้ก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ไปเลยบินด้วยความเร็วแสง supersonic ว้าวแรงจริง วู้